สำนักงานคลังจังหวัดสุรินทร์เป็นหน่วยงานราชการในส่วนภูมิภาค สังกัดกรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลัง ตั้งอยู่ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ชั้นหนึ่ง ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลนอกเมือง จังหวัดสุรินทร์ ให้บริการข้อมูลวิชาการ ด้านการเงิน การคลังภาครัฐ แก่หน่วยงานราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และประชาชนที่เกี่ยวข้อง กับนโยบายของกระทรวงการคลังในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เปิดให้บริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยจัดบุคลากรสับเปลี่ยนหมุนเวียนเพื่อให้บริการอย่างต่อเนื่องไม่หยุดในช่วงพักกลางวัน ผู้ใช้บริการสามารถเดินทางมายังสำนักงานคลังจังหวัดได้อย่างสะดวก โดยรถยนต์ประจำทางและรถจักรยานยนต์รับจ้างหากผู้ใช้บริการไม่ชำนาญเส้นทาง สามารถเดินทางมายังสำนักงานคลังจังหวัดสุรินทร์ได้ เนื่องจากมีป้ายบอกทางที่ชัดเจน รวมถึงสามารถค้นหาที่ตั้งของสำนักงานผ่าน Google Map เข้าถึงได้ง่ายและสะดวก ภายในสำนักงานมีพื้นที่บริการอย่างกว้างขวาง เพียงพอ สะอาด และเป็นสัดส่วน มีค่าแสงสว่างเพียงพอ มีพื้นที่เพียงพอสำหรับนั่งคอย โดยมีจุดแรกรับบริการ ณ เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ โดยมีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์คอยให้คำแนะนำในการขอรับบริการ ช่วยเตรียมเอกสารแนะนำ การกรอกแบบฟอร์มต่างๆ ลดระยะเวลาในการรับบริการ และจัดระบบคิวให้บริการ ตรงตามความต้องการของผู้รับบริการ เพื่อลดการรอคอยรับบริการนานและมีผังขั้นตอนการรับบริการ แสดงตำแหน่งในการเข้าถึงจุดบริการอย่างชัดเจน ผู้รับบริการสามารถให้คะแนนความพึงพอใจ การให้บริการของเจ้าหน้าที่ได้ทันที นอกจากนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันของผู้ใช้บริการทุกเพศทุกวัย โดยจัดสถานที่ให้บริการ มีสิ่งอำนวยความสะดวกสอดคล้องกับความต้องการผู้มารับบริการ โดยคำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุมีที่จอดรถสำหรับผู้พิการ มีทางลาด มีปุ่มกดแจ้งเหตุชัดเจน สำหรับพื้นที่ลาดชันอันตราย ได้มีการติดแถบเตือนให้เห็นอย่างชัดเจน มีห้องน้ำที่สะอาดถูกสุขลักษณะ และห้องน้ำสำหรับผู้พิการไว้บริการ รวมถึงจัดให้มีพื้นที่สีเขียว สำหรับพักผ่อนของผู้ที่เดินทางมาใช้บริการอีกด้วย สำนักงานคลังจังหวัดสุรินทร์มีช่องทางการให้บริการ การให้คำปรึกษา รวมทั้งช่องทางการรับเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์การติดตามข้อมูลข่าวสารจำนวนกว่า สิบ ช่องทาง เช่น มาด้วยตนเอง โทรศัพท์ สอง คู่สาย และทางสื่อออนไลน์ เช่น ไลน์ Facebook Twitter Instagram YouTube อีเมล เว็บไซต์ และโมบายคลินิก เป็นต้น สำนักงานคลังจังหวัดสุรินทร์ไม่หยุดยั้งในการพัฒนาการให้บริการ โดยมุ่งเน้นการรับฟังของผู้รับบริการ ผ่านแบบสำรวจความพึงพอใจช่องทางต่างๆ ทั้งในรูปแบบเอกสาร และแบบสำรวจออนไลน์ รวมถึงการสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการ จากหน่วยงานส่วนกลาง เพื่อให้ผลสำรวจที่ได้มีความน่าเชื่อถือ นำมาสู่การปรับปรุงพัฒนาการให้บริการได้อย่างตรงจุด รวมถึงต่อยอดการให้บริการจนเหนือความคาดหมาย โดยนำเทคโนโลยีและนวัตกรรม ทั้งของกรมบัญชีกลาง และสำนักงานคลังจังหวัดสุรินทร์ ทำให้มีระบบบริการประชาชนแบบออนไลน์ หลายระบบงาน และครอบคลุมทุกภารกิจ ซึ่งมีระบบงานออนไลน์ไว้บริการจำนวน สิบเอ็ด ระบบงาน เพื่อให้ครอบคลุมผู้รับบริการที่เกี่ยวข้อง ให้ได้รับความสะดวกอย่างรวดเร็วอาทิเช่น ระบบบำเหน็จบำนาญและสวัสดิการรักษาพยาบาล ดีเพนชั่น บริการยื่นขอรับบำเหน็จบำนาญได้ด้วยตนเอง และสามารถติดตามสถานะการดำเนินงานได้ทุกที่ทุกเวลาแบบเรียลไทม์ ทั้งนี้ สำนักงานคลังจังหวัดสุรินทร์ได้รวบรวม วิเคราะห์ และจัดทำข้อสังเกตเกี่ยวกับการใช้งานระบบต่างๆ โดยได้จัดเก็บไว้เป็นฐานข้อมูล นำมาวิเคราะห์เพื่อพัฒนาปรับปรุงการให้บริการของสำนักงานคลังจังหวัด ในรูปแบบการให้บริการเชิงรุก ด้วยการลงพื้นที่ช่วยเหลือแนะนำ การยื่นขอรับบำเหน็จบำนาญผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ครบถ้วนทุกราย เพื่อให้ผู้รับบริการได้รับเงินต่อเนื่อง พร้อมทั้งเสนอแนะหน่วยงานกลาง ผู้ออกแบบระบบให้ได้รับความต้องการของผู้ใช้บริการ เพื่อพัฒนาระบบงานให้ตรงตามความต้องการมากขึ้นเป็นต้น นอกจากนี้ได้มีการจัดทำและปรับปรุงแผนการบริหารความต่อเนื่อง เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือกับสภาวะวิกฤต หรือเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ และได้ซักซ้อมให้เจ้าหน้าที่สำรองข้อมูล และเข้าใจวิธีปฏิบัติงาน พร้อมให้บริการในภาวะฉุกเฉินได้ทันที รวมทั้งประชาสัมพันธ์ ขอรับบริการ และข้อปฏิบัติในกรณีฉุกเฉิน หรือภาวะไม่ปกติให้ผู้รับบริการได้รับทราบผ่านสื่อออนไลน์ เพื่อให้มั่นใจว่าสำนักงานคลังจังหวัดสุรินทร์สามารถแก้ไขปัญหาและให้บริการได้อย่างต่อเนื่อง
สำนักงานคลังจังหวัดสุรินทร์ได้นำค่านิยมของกรมบัญชีกลาง ภายใต้ค่านิยมที่ว่า ซื่อสัตย์ โปร่งใส บริการด้วยใจ รักษาวินัยการคลัง รวมพลังพันธมิตร มีหลักคิดพัฒนา มาเป็นแนวทางขับเคลื่อนศูนย์ราชการสะดวก เรามีการประชุมติดตามผลการปฏิบัติงานตามแผนการดำเนินงานตามเกณฑ์การประเมินของศูนย์ราชการสะดวก เป็นประจำทุกเดือนค่ะ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาในการปฏิบัติงาน และมีการทบทวนระบบงานเพื่อที่จะปรับปรุงงานให้ตอบสนองกับความต้องการของผู้รับบริการอย่างแท้จริง มีการสร้างแนวคิดนวัตกรรมการบริการอย่างสม่ำเสมอ มีระบบสารสนเทศในการที่จะจัดการองค์ความรู้ให้กับบุคลากร สำนักงานคลังจังหวัดสุรินทร์ยังมุ่งมั่นที่จะพัฒนาทั้งบุคลากรของสำนักงานคลังเอง รวมไปถึงการบริการให้เกิดความพึงพอใจกับผู้รับบริการมากที่สุดค่ะ